ค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำน้ำสลัดค่ะ น้ำสลัดอร่อยๆที่ทำง่ายๆได้ที่บ้าน มีทั้งหมด 5 แบบนะคะทำไปใส่สลัดแบบไหนก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็จะมีน้ำสลัดบัลซามิก น้ำสลัดอะโวคาโด น้ำสลัดราสเบอร์รี่ น้ำสลัดมัสตาร์ดมายองเนสน้ำผึ้ง แล้วก็น้ำสลัดโยเกิร์ตค่ะ มาชมวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น้ำสลัดแบบที่ 1 คือน้ำสลัดบัลซามิก เราสามารถที่จะใส่สลัดในแบบที่เราต้องการได้นะคะ เริ่มแรกเลยก็จะใส่หอมแดงลงไป 1 ช้อนโต๊ะ เกลือสมุนไพร 1 ช้อนชา มัสตาร์ดครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูบัลซามิก 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอก 3 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งครึ่งช้อนชา น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ น้ำสลัดบัลซามิกก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว Suppanuch มีผักสลัดแบบที่ชอบก็คือใส่สลัดตามต้องการ หอมแดง มะเขือเทศ แล้วก็แตงกวานะคะ น้ำสลัดแบบที่ 2 น้ำสลัดอะโวคาโด มีส่วนผสมดังนี้นะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา พริกไทยเศษ1/4ช้อนชา ผักชี 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมบดครึ่งช้อนชา น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ อะโวคาโด 4 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อมหางจระเข้ 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วตามมาด้วยน้ำมันมะกอก 1 ช้อนโต๊ะเป็นอันดับสุดท้าย น้ำสลัดอะโวคาโดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีสลัดที่เราชอบนะคะ แตงกวาสไลด์บางๆ แล้วก็แครอท จากนั้นก็ราดน้ำสลัดอะโวคาโดลงไป แค่นี้ก็ได้สลัดที่อร่อยแล้วค่ะ น้ำสลัดในแบบที่ 3 น้ำสลัดราสเบอร์รี่ ราดคู่กับสลัดที่มีผลไม้เป็นส่วนประกอบและถั่วก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ ใส่พริกไทยเศษ1/4ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา มัสตาร์ดครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูราสเบอร์รี่ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอก 2 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้าด้วยกันเลยค่ะ แล้วใส่พาสลีย์ครึ่งช้อนชาเป็นอันดับสุดท้าย น้ำสลัดราสเบอร์รี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในจานสลัดก็จะมีผักโขม แอปเปิลแดง แล้วก็ถั่ววอลนัทค่ะ ราดน้ำสลัดลงไป แค่นี้ก็ได้สลัดที่อร่อยอร่อยแล้วค่ะ น้ำสลัดในแบบที่ 4 น้ำสลัดมัสตาร์ดมายองเนสน้ำผึ้ง ในสลัดนี้จะมีความอร่อยที่กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำง่ายที่สุดเลย ใส่พริกไทยเศษ1/4ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา มัสตาร์ด 1 ช้อนโต๊ะ มายองเนส 3 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้น้ำสลัดมัสตาร์ดมายองเนสน้ำผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมมีสีสันที่สวยงาม Suppanuch ใช้สลัดที่ต่างสีกันพร้อมด้วย radish แล้วราดน้ำสลัดมัสตาร์ดมายองเนสน้ำผึ้งลงไปแค่นี้ก็ได้สลัดอร่อยอร่อยอีกหนึ่งจานแล้วค่ะ
มัส
น้ำสลัดในแบบที่ 5 เป็นน้ำสลัดโยเกิร์ต เป็นน้ำสลัดที่ถูกใจ Suppanuch ที่สุดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองทำตามนะคะ ใส่ผักชีลาวอบแห้งครึ่งช้อนชา กระเทียมบด 1 ช้อนชา พริกป่นครึ่งช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชา
เกลือ
พริกไทยเศษ1/4ช้อนชาพาสลีย์
พาส
1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง กรีกโยเกิร์ต 4 ช้อนโต๊ะ ใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน น้ำสลัดโยเกิร์ตก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในจานสลัดก็มีสลัดที่เราชอบ หอมแดงหั่น แล้วก็มะเขือเทศที่ยังไม่เคยลองทำในแบบนี้สามารถทำตามได้นะคะ
ใคร
ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ